ตื่นแล้ว อารมณ์ดี นาคินครับ คิดฮอดน้องมินบ่ หึคิดฮอดอามินบ่คิดฮอดผู้มินบ่ คิดฮอดน้องมินบ่ คิดฮอดบ่ หึเอาแม่ถามเรื่องแม่พาไปหาน้องมิน อามินแม่ผู้มินแม่คิดฮอดน้องบ่ลูก ตื่นขึ้นมากับบิขี้คอนบิขี้คอนดอกมันดอกมันดอกมัน ไปบ่ไปหายาบ่ หืม ไปบ่ ไปหายาบ่เมื่อหันหน้ามาแม่สิถามฮะ เนี่ยแม่สิถาม
ย่าเด้
ยาอยู่บ้าน เดี๋ยวแม่พาไปหายาเอาก็อยู่บ้านยาแหละเนาะอยู่อั่นผุ่นบุรีรัมย์ บุรีรัมย์อามินก็อยู่บุรีรัมย์ไปหามินบ่ หึ หามินบ่
อยู่บ้าน บักพริกนะ
อยู่บ้านหมักพริกครับลูกอยู่บ้านหมักพริก อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ เดี๋ยวแม่พาไปหาภูมินเด้อเอาน้องมาบ่
ไม่ต้องไปใส่
แม่น้องกับสิพานาคินไปหาหมอไปเอาใบส่งตัวก่อนแล้วก็จะไปหาน้องนำ ไปหาอามินบ่สัน เอาอามินมาพี่บ่ หึ ตื่นแล้วตื่นแล้ว เบิ่งรถว่างไว้พุ่นน่ะ รถคินน่ะ เล่นแล้วก็บ่เก็บได้ลูก ใส่ตื่นขึ้นมาเฮ็ดจังใดยิ้มหวานก่อนเร็ว คู่ไล่ขี่ไล่ขี่ไล่ขี่ไล่ <laughs>